สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ ในคลิปนี้นะฮะเรื่องราว อยู่ที่ไมยราบนะครับไมยราบเป็นวัชพืชที่ถูกนำเข้าจากต่างประเทศนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่อเมริกาใต้นะครับนำเข้ามาเพื่อที่จะ มาสร้างไม้เกาะหน้าดินนะครับเพื่อที่ไม่ให้เกิดการพังทลาย นะน่าจะจำได้ว่าเป็นกรมทางหลวงที่นำเข้ามานะครับ เพราะนั้นเมื่อนำมาสู่ประเทศไทยแล้วเกิดการแพร่ขยายไปทั่วประเทศนะครับในขณะนี้ นะแต่ว่ายอดกระแสที่ดูยอดวิวนะของผมเองนะฮะที่มากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะไปดูกันนะครับวันนี้ผมเชิญวิทยากรก็คือ บังรูนบอนไซนะครับ ให้บังรูนบอนไซนั้นมานำเสนอนะครับเข้าลวด คัดกิ่งนะฮะปรับทรงนะครับให้แปลงไมยราบนั้นนะเมื่อเราขุดมานะครับจะต้องมีการ ชำก่อนนะครับ อย่าให้ตุ้มดินแตกนะครับชำแล้วก็มาเลี้ยงในกระถาง นะครับมาตุ้มมาแล้วเลี้ยงในกระถางนะทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนนะครับเนี่ยนะครับ หลังจากเรามั่นใจว่าเขาฟื้นแล้วก็รากเดินแล้วนะครับค่อยนำมาเปลี่ยนลงในกระถาง มาดูกันครับในช่วง ต่อไปเป็นการนำเสนอของบังรูนบอนไซนะครับท่านจะดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์ตรงที่ การเข้าลวดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดในส่วนของการเข้าลวดบอนไซไมยราบนะครับท่านจะเป็นบอนไซไมยราบ เถาเลื้อยนะครับ ก็ในลักษณะนี้ถ้าเป็นทรงต้นก็อีกแบบหนึ่ง ถ้าท่านจะเข้าลวดไมยราบในกลุ่มของ เถาเลื้อยนะฮะจะต้องคัดเลือกกิ่งหลักที่อยู่ก่อนนะครับให้ได้กิ่งหลักที่เหลือที่ต้องการบางท่านก็อาจจะ ต้องการสัก5 กิ่ง7 กิ่ง9 กิ่ง ที่ให้เป็นเลขคี่เพราะให้สลับกิ่งกันนะครับเวลาเราจัดจะได้สวยมองให้เหลื่อมให้เห็นทุกกิ่ง นะครับเมื่อคัดเลือกแล้วนะฮะเข้าลวดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีกิ่งย่อยอยู่เนื่องจากเราเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงไว้นะฮะ เลี้ยงไว้ชำไว้ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับเราก็มาเข้าลวดเพิ่ม นะฮะเพื่อเก็บรายละเอียด ในลำดับต่อไป นะฮะมาดูนะครับกิ่งนี้เห็นไหมฮะถ้าตรงไหนไม่แน่นอย่างเงี้ยนะฮะต้องเสริม นะครับแบบนี้ต้องใช้ลวดเสริม นะฮะ เพราะนั้นต้นทุนการผลิตของ ไมยราบนะครับบอนไซนี้ก็จะอยู่ที่ลวดกับกระถางนะครับเป็นหลักเลย นะครับอันนี้เป็นบอนไซเถาเลื้อยนะครับเป็นไม้ของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเด่นของเขาคือใบจะเล็ก สวยแล้วก็ บนด้านบนสีเขียวนะเพื่อสังเคราะห์แสงด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ ใต้ใบเขาจะเป็นสีม่วงนะครับพอเราแตะนะฮะ พอเราจับ นะครับกระเทือนหน่อยเขาก็จะหุบใบผักรู้นอน นะครับเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยที่ประเทศ ทางตะวันตกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าเป็นที่ ในประเทศไทยก็ไม่เป็นที่นิยมมากมายนักนะครับ ก็มีบ้างนะครับที่เล่นกันแต่ไม่แพร่หลายนะครับ ในส่วนของประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีก็มีการ เล่นงานบอนไซสร้างงานบอนไซในลักษณะนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มากมายเท่ากับในส่วนของฝรั่ง หรืออเมริกาทางยุโรปนะครับ ที่ไม้ชนิดนี้นะฮะ อีกแบบหนึ่งที่เขาสร้างงานบอนไซ ก็คือเป็นชนิดต้นนะฮะที่ผมรีวิวให้ได้ชมแล้ว นะครับเป็นไมยราบยักษ์หรือไมยราบต้นนะครับ ถ้าเพาะจากเมล็ดนะฮะ ก็จะสวยขึ้นมาในลักษณะทรงพุ่ม แล้วพอออกดอกก็จะสวย แต่ถ้าเราไปขุดตอ ถ้าขุดตอแล้วต้องมัดตุ้มให้แน่นนะครับหลังจากมัดตุ้มแล้วนะ เราก็นำมา ไว้ในที่ร่มรำไรอย่าโดนแดดโดยเด็ดขาดนะครับ ให้เขาแทงรากให้เขาอยู่ตัวก่อนนะครับ จึงจะสามารถนำมาเข้าลวดนะฮะปรับทรงในลำดับต่อไปนะครับ เพราะนั้นการเลี้ยงไมยราบนั้นจะยากตรงที่ขุดมาทำอย่างไรจะไม่ตาย นะครับอันดับแรกเลยทำอย่างไรไม่ให้เขาตาย นะครับถ้าเขาตาย นะครับไม่มีโอกาสแก้เลยนะครับเราต้องทิ้งอย่างเดียว เพราะนั้นให้ระมัดระวังในช่วงที่เราขุดในเบื้องต้นนะครับ เมื่อขุดนะฮะอย่าให้ตุ้มดินแตก นะครับให้เหลือตุ้มดินติดรากไว้เยอะหน่อยนะฮะเมื่อ เราได้ตุ้มดินมาแล้วนะครับเราก็มาชำ นะมาปลูกลงในกระถางนั่นเองหรือ จะมัดตุ้มไว้ก่อนให้รากเดินก่อนค่อยแกะออกก็ได้นะครับ พอเขาฟื้นนะฮะเจริญเติบโตได้แล้วนะครับเราจึงค่อยมาคัดกิ่ง มาเข้าลวดกิ่งที่ต้องการลวดนั้นต้องใช้เบอร์ใหญ่หน่อยอย่างเช่นประมาณเบอร์สัก 2.5 เบอร์ 3นะดูขนาดของกิ่งด้วย ทำไมต้องใช้ขนาดใหญ่กว่ากิ่งครับก็เพราะว่า เวลาเข้าลวดแล้วจะต้องดัด นะฮะ ดัด เพื่อที่ให้กิ่งเขาตั้งโค้งขึ้นมาส่วนใหญ่ที่นิยมเล่น นอกจากทำเป็นทรงต้นแล้วก็ออกดอกสวยสะพรั่ง เขาก็นำมาทำแบบ ทรงตกเหมือนตกกระถางลงมาตกย้อยลงมานะครับเป็นทรงพุ่มตกลงมา นะฮะถ้ามันมี ดอกออกมาก็จะสวยงามประมาณนั้นนะครับที่เราเขานิยมเล่นกันในลักษณะนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการที่จะสร้างงาน ในลักษณะนี้ก็ลองดูกันกันแล้วกันนะครับว่า จะเล่นได้ไหมนะครับส่วนไมยราบในเมืองไทยนั้นมีเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลย เอาละครับทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงนำเสนอเพื่อให้เป็น แรงบันดาลใจ ให้กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่นะในเรื่องของงานบอนไซไมยราบนะคงมีโอกาสได้นำเสนอในมุมอื่นบ้างนะครับตามกระแสของ บอนไซจากต่างประเทศนะครับทางชาติตะวันตกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ